สวัสดีค่ะ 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 มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว มาเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ
เหมือนเดิมครับ
ดูคน
เหมือนเดิม
ดูข้างๆสิคะ
เหมือนเดิมครับ
ยังดูดี
รักเมียรักเมียเหมือนเดิมครับ
<laughs> ยังดูดีอยู่ไหม
รักเมียเหมือนเดิม
มองไปข้างหน้าตัวอย่ามองตรงไปข้างล่าง มองไปข้างหน้าดู
รักเมียเหมือนเดิม รักพ่อรักแม่ รักเมียเหมือนเดิม
ดูไปข้างหน้าดู
ก็ดูอยู่
ข้างหลังเป็นไงบ้างข้างหลัง
New Happiness in Everland สี่สิบห้าปี
ใช่ไหม
สี่สิบห้าปีได้เหรอ
เกิดก่อนเขาอีกเนาะ เกิดก่อนเขาอีก สบายแล้วใช่ไหม มันตื่นเต้นตอนแรกเฉยๆเนาะ อยู่เหตุการณ์นี้อีกแล้ว <laughs> อยู่เหตุการณ์นี้อีกแล้ว <laughs> พอแล้ว ไม่เท่าไหร่เนาะ สู้ๆ หิวข้าวใช่ไหม
หิวเนี่ยหิว